ใครที่กำลังเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักอยู่ หยุดฟังซิสสักนิดตรงนี้นะคะ ซิสและทีมงานสามารถที่จะช่วยให้คุณหายเหนื่อยและเป็นสุขได้ เพียงแค่คุณรู้และเข้าใจว่าร่างกายของคุณเนี่ยมันมีความมหัศจรรย์ในร่างกายของคุณในจิตวิญญาณของคุณยังไง เปรียบเสมือนกับโทรศัพท์นะคะที่คุณมีมือถือของคุณเนี่ยเชื่อมต่อกับ Wi-Fi หรือเชื่อมต่อกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่คุณใช้อยู่เนี่ยนะคะ คุณมองไม่เห็นสัญญาณเหล่านั้นใช่ไหมคะ แต่โทรศัพท์ของคุณก็ใช้งานได้ เหมือนกันร่างกายของคุณเนี่ยมีพลังงานที่ส่งลงมาถึงร่างกายเรา แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในวันนี้ทำให้เรามีลมหายใจ ทำให้เรามีชีวิตอยู่ในตรงนี้ เพียงแค่คุณได้รู้ได้เข้าใจถึงโซลของคุณที่อยู่ในตัวคุณเนี่ยมันมีสามระดับ เพื่อที่จะเป็นประตูเปิดขึ้นไปสู่ความเข้าใจที่สูงส่งขึ้น โซลที่อยู่สูงเหนือคุณขึ้นไปอีกนะคะ ซึ่งจะช่วยให้คุณ activate energy ในร่างกายของคุณ และสามารถที่จะกระตุ้นให้คุณใช้พลังงานคุนดาลินีของคุณได้อย่างถูกวิธี โดยที่ไม่มีผลข้างเคียง และจะช่วยให้คุณสามารถที่จะสมดุลพลังงานของ Feminine และก็ Masculine นะคะ เพื่อที่คุณจะเชื่อมต่อกับ Higher Self ของคุณได้ และการเชื่อมต่อกับ Higher Self ของคุณได้เนี่ยมันดียังไง หนึ่งเลยนะคะ คุณจะสามารถได้ไกด์นำทางชีวิต อะไรที่คุณอยากรู้ว่า เอ๊ะ ฉันทำอย่างนี้มันจะดีไหม มันจะปังไหม ฉันจะตัดสินใจแบบนั้นแบบนี้ดีไหม เพราะว่า Higher Self เขาก็จะเป็น viewpoint ที่อยู่เหนือคุณที่จะเห็นอนาคตของคุณสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตคุณ โดยที่คุณไม่ต้องพึ่งมีเดียมอย่างซิสอีกต่อไปแล้วนะคะ และก็สอง คุณจะได้รู้ว่าจิตวิญญาณตัวตนของคุณเองเนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน มันทรงพลังฤทธานุภาพขนาดไหน โดยที่คุณไม่ต้องไปครอบครูหรือเอาดวงวิญญาณของคุณเนี่ยไปพันธนาการไว้กับสิ่งใด เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ยิ่งใหญ่เนี่ยอยู่ในตัวคุณแล้วนะคะ และสาม คุณจะได้รับรู้ถึงกับองค์ความรู้นะคะที่คุณมีติดตัวคุณมา หรือคุณอาจจะเคยได้ยินว่าเออเขามีสิ่งนั้นสิ่งนี้ติดตัวมาเกิด เป็นลักษณะนั้นนะคะ เป็นองค์ความรู้ที่คุณสะสมมาจากทุกภพทุกชาติที่คุณเคยมาเกิดบนโลกใบนี้นะคะ และเอามันมาต่อยอดในช่วงชีวิตนี้ที่คุณมาจุติบนโลกใบนี้นะคะ และสี่ คุณจะสามารถ เข้าถึง soul plan ของคุณที่คุณมีมาก่อนที่จะมาเกิดบนโลกใบนี้ ว่าคุณเกิดมาบนโลกนี้ทำไม มันเป็นคำถามที่คาใจใครหลายๆคนอยู่ว่า เอ๊ะ ท่านทำไมท่านทำอะไรมันก็รู้สึกไม่ satisfy ไม่รู้สึกพึงพอใจกับการมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เพราะคุณยังไม่รู้ว่า soul plan ของคุณคืออะไร คุณลงมาเกิดบนโลกใบนี้เพื่อที่คุณจะทำอะไร และเมื่อคุณหาเจอแล้วเนี่ย คุณจะมีความสุขสุดๆ ที่คุณได้ทำสิ่งนั้นที่มันเป็น mission ของชีวิตคุณที่คุณลงมาเกิดบนโลกใบนี้นะคะ และสิ่งนี้ซิสนำมาไว้รอเสิร์ฟคุณใน retreat ครั้งแรกของซิสในประเทศไทยนะคะ ซิสจัดขึ้นที่กรุงเทพ ซึ่งมันสะดวกสำหรับคุณมากๆที่คุณจะมาเช้า แล้วก็เย็นกลับได้ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ซิสจะจัด ซึ่งในปีหน้าซิสไม่สามารถจะการันตีได้ซิสจะทำให้คุณได้ในกรุงเทพหรือเปล่า ค่าใช้จ่ายอยู่เพียงแค่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ โดยที่คุณจะได้รับสิ่งเหล่านี้ได้เรียนรู้ได้ปลดล็อกได้ healing ไปกับซิสนะคะ และซิสก็จะมี gift พิเศษให้กับนักเรียนทุกคนที่มาในคลาสนี้ และพิเศษไปกว่านั้นนะคะ จะได้รับการ healing กับทีมงานของซิส one on one ตัวต่อตัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าให้พลาดนะคะซิสรับแค่ สิบสอง ที่นั่งและตอนนี้เหลือไม่กี่ที่เท่านั้นเองนะคะ ลงทะเบียนได้ที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยค่ะ ให้ไวนะคะ รีบๆติดต่อซิสเข้ามาค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณคือคนคนนั้นที่ซิสกำลังเรียกคุณอยู่ แล้วเจอกันค่ะ